กองทุนพัฒนาสหกรณ์เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนก็เพื่อให้สหกรณ์กู้ยืมเป็นทุนหมุนเวียน ส่งเสริมกิจการของสหกรณ์ ในการดำเนินธุรกิจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจการของสหกรณ์โดยเป็นแหล่งเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้สหกรณ์กู้ยืมไปเพื่อพัฒนาอาชีพของสมาชิก เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงและให้สมาชิกสหกรณ์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณที่ได้รับ สามสิบหกล้านสามแสนห้าพัน บาท เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการปกติอัตราดอกเบี้ยตามผลการจัดชั้นลูกหนี้อนุมัติเบิกจ่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการพิเศษ งบประมาณที่ได้รับ สาม โครงการ เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท
สามารถสร้างรายได้ และสร้างความก้าวหน้าและความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ รวมถึงสหกรณ์ที่จัดตั้งใหม่ให้เป็นองค์กรที่มีศักยภาพและเข้มแข็ง สร้างรายได้กลับสู่สมาชิกอย่างยั่งยืน
กู้เงินสหกรณ์ของเฮานี่แหละค่ะมาเฮ็ด ได้มาหมุนเป็นทุนหมุนเวียนในชีวิตประจำวันค่ะ ในส่วนหนึ่งเขาก็ได้กำไรมาเขาก็แบ่งไปปลูกแตงปลูกมะเขือเทศ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ ตอนนี้ก็คือยังเก็บพริกอยู่เพราะว่า ปลูกมาตั้งแต่เดือนสิงหาละจนป่านนี้ยังบ่เบิดเลย ยังได้กินอยู่แต่เฮ็ดให้เฮามีรายได้ในครอบครัวจุนเจือตลอด
จากสถานการณ์ภัยแล้งหรือฝนทิ้งช่วงทำให้เกษตรกรจำนวนมากประสบความเดือดร้อน จากการขาดแคลนน้ำเช่นเดียวกับสมาชิกของสหกรณ์กองทุนสวนยางแปรรูปยางพาราป่าเปลือยจำกัด จังหวัดหนองคายที่ประสบปัญหาไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและขาดระบบน้ำรองรับในพื้นที่การเกษตรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ จึงได้เข้ามามีบทบาทในการจัดสรรเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำในโครงการจัดหาแหล่งน้ำให้สมาชิกสหกรณ์
สำหรับโครงการหนึ่งของสหกรณ์จังหวัดหนองคายที่ได้ให้การสนับสนุน สหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรนั่นคือสหกรณ์กองทุนสวนยางพาราแปรรูป ดงป่าเปือยจำกัดนะครับเพื่อให้สมาชิก ไปสร้างแหล่งน้ำในไร่นา นะครับซึ่งสมาชิกให้ความสนใจนะครับแล้วก็ให้สหกรณ์ดำเนินการขอกู้เงิน จำนวน ห้าแสน บาท เพื่อให้บริการกับสมาชิก จำนวนสิบรายนะครับเพื่อให้สมาชิกเนี่ย สามารถที่จะจัดหาแหล่งน้ำนะครับและอุปกรณ์เกี่ยวกับ การให้น้ำนะครับแก่แก่สมาชิกนะครับทั้งนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ตัวสมาชิกเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากจากโครงการตรงนี้ นะครับซึ่งโครงการตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะสิ้นสุดภายในเดือนสิงหาที่ถึงนี้นะครับก็คิดก็คาดหวังว่านะครับตัวสมาชิกที่รับประโยชน์นั้นก็สามารถที่จะส่งคืนเงินเงินกู้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเงินกองทุนตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับตัวสมาชิกได้เป็นอย่างดีซึ่งสมาชิกเนี่ยก็จะมีรายได้จากที่ว่า เอาเงินจากเอาเงินตัวนี้กู้ไปเนี่ยนะครับก็จะเอาเงินไปไปสร้างระบบน้ำเพื่อสร้างผลผลิตให้กับตัวเอง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คิดว่านะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับสมาชิกจริงๆซึ่งท่านจะได้พบในโอกาสต่อไปคือว่าเราจะคุยกับตัวสมาชิกโดยตรงผู้รับประโยชน์ตัวนี้ว่าเขาได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ
ครับ บ้านเฮานี่ก็เจอภัยแล้งเนาะก็แล้งก็แล้งโดนแล้วก็กับ กรรมการ ทั้งเก้าคนนี่ครับมันพากันไป ยืมเงินจากกรมส่งเสริมเพิ่นนะครับขาดแหล่งน้ำ แล้วก็มีโครงการกรมส่งเสริมนี่เพิ่น มา แนะนำให้เรา ยืมเงิน
ปีวังยานี่เจอภัยแล้งขนาดต้นบักเงาะที่เคยเป็นหมาก ต้นบักม่วงที่เคยเป็นหน่วย ก็ได้ย้อนกลับมาเป็นอยู่เดือนที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ คือว่ามันมันแล้งคักอีหลีครับ มันหลายสุดแล้งหลายเทื่อนะ
การดังกล่าวได้สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์นั่นก่อการสร้างโอกาส ให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุน และความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำพาสมาชิกไปสู่การประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรรมที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืน